สวัสดีจ้า คลิปนี้ยายจันทร์ก็พาเข้าครัวจ้ะ เฮ็ดกับข้าว แกงหน่อไม้ส้ม บ้านแม่จันเอิ้นหน่อไม้ส้มเนาะค่ะ หน่อไม้ดอง ใส่ไก่นะคะ เฮ็ดอาหารอีสาน ทำอาหารอีสานบ้านเราก็เฮ็ดง่ายๆล่ะค่ะ เมนูแกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองบ้านเฮาก็เฮ็ดบ่ยากเนาะค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ ขั่วไก่ ตำพริก ตำหอมแดง สูตรง่ายๆ สูตรง่ายๆ สูตรเร่งรัดของยายจันทร์พาแซ่บ เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแบบด่วนๆง่ายๆเนาะ เฮาก็เอาพริกสดก็ได้จ้ะ ตำใส่หอมแดง โขลกพอหยาบๆ ไม่ต้องละเอียดมากเนาะ ก็มาคั่วใส่ไก่ คั่วใส่ไก่ให้ไก่สุกหอมๆ แล้วเฮาก็ปรุงเครื่องปรุงรสตามใจชอบ น้ำปลา ผงนัวเนาะค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ดองเฮานี่ก็สิมีเกลืออยู่แล้วเนาะ คั่วๆแล้วก็เอาหน่อไม้ดองมาคั่วใส่กันจ้า เติมน้ำจักหน่อย สุกแล้วก็ใส่ใบแมงลัก ใส่ต้นหอมตามใจเฮา อันนี้ก็สุกแล้วเด้อค่ะ แม่จันก็สิซิมเบิ่งเนาะ ว่ารสชาติเพิ่นเป็นจั่งใด อันทางนี้ก็นึ่งข้าว รสชาติก็โอเคแล้วเนาะค่ะ ตามใจเฮา เฮามักรสชาติพื้นๆบ้านๆเฮานั่นล่ะพี่น้อง นัวๆจักหน่อยเนาะ สุกแล้วมีแต่สิปิดเท่านั้นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ยากดอกค่ะ กับข้าวก็ได้เนาะ ปิดแก๊สแล้ว สุกแล้ว ไก่ก็สุกแล้ว หน่อไม้ดองก็สุกแล้ว คั่วใส่กัน อ่อมใส่กัน น้ำน้อยๆ เพิ่นเอิ้นว่าอ่อม เฮ็ดน้ำน้อยๆ น้ำอ๊อเจาะ คือทำกับข้าวอีสานทำง่ายๆเนาะค่ะ ทำง่ายๆ แบบฉบับของยายจันทร์พาแซ่บนั่นล่ะ เฮ็ดกับข้าวอยู่ในครัวจ้า ได้ไก่มา แล้วก็มีหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองเฮาเฮ็ดไว้ เก็บหน่อไม้ไว้กินนานๆ ก็ทำหน่อไม้ดองไว้เนาะค่ะ บัดนี้ก็มาแกงมาดูพี่น้อง หน่อไม้ดองบ้านเฮาขาวขาว ขาวขาวแล้วก็ส้ม ส้มพอดีจ้ะ ส้มพอดี บ่ส้มหลาย บ่เปรี้ยวหลาย ค่อยแซ่บ ออกรสชาตินัวๆ ใส่แต่น้ำปลาเด้อจ้ะ แม่จันใส่แต่น้ำปลา เพราะว่าเกลือนั่นอยู่กับหน่อไม้ดองแล้วเนาะ เฮาบ่ต้องใส่เกลือ เกลือมีแล้ว เวลาเฮาดองหน่อไม้ เฮาก็ใส่เกลือไว้ รสชาติก็แบบบ้านๆล่ะค่ะ น้ำใส แกงน้ำใส ถ้าเฮาอยากแกงกะทิ เฮาก็หาพริกแกงเนาะ อันนี้แกงลาว แกงอีสานก็โขลกพริกเอา โขลกพริกกับหอมแดงจ้ะ ตะไคร้ใบมะกรูดเฮาก็เอาลงไปเลยหยาบๆ บ่ต้องโขลก บ่ต้องตำ ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูด ใส่ใบแมงลัก ดับคาว แกงอีสานบ้านเฮา แกงง่ายๆจ้ะ รสชาติก็พอดีแล้วนะคะ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ กินกับข้าวสวยก็ดีจ้ะ ไก่เฮาก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วก็คั่วส่ำนี้ล่ะค่ะ อ่อมหน่อไม้ส้ม บ้านยายจันทร์เอิ้นอ่อมเนาะค่ะ น้ำหน่อยๆ นี่ อ่อมหน่อไม้ส้มใส่ไก่จ้ะ รสชาติก็โอเคแล้ว เอาไปกิน กินแบบบ้านๆ พี่น้อง อาหารอีสาน กินง่ายๆ เนาะค่ะ อาหารอีสานบ้านเราไม่ได้ทำยาก ทำง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ยายจันทร์พาแซ่บ แล้วมื้อนี้ก็สิกินแกงหน่อไม้ส้มกับไก่เนาะค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย แบบฉบับบ้านๆ เฮานี่ล่ะจ้า ทำกับข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ คลิปนี้ก็บ่เฮ็ดยาวปานใดดอกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณในการเข้ามารับชมเด้อค่ะ วิถีชีวิตบ้านๆ ยายจันทร์พาแซ่บ ว่าคลิปต่อไปสิพาเฮ็ดอิหยังกินอีกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ คลิปนี้ยายจันทร์พาแซ่บก็ขอขอบคุณแล้วก็ที่เป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ